สวัสดีสาวก PUBG นะคะ วันนี้มาลองมือถือใหม่เนาะเป็น Samsung Galaxy A34 นะคะ มาดูกันว่าจะไหลลื่นแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เบาๆนะคะ จัดไปแล้ว 8 คิวนะคะ วันนี้ เบื้องต้นโทรศัพท์ก็โอเคอยู่ค่ะ ไหลลื่นใช้งานดีนะคะ ตัวนี้เป็นการเล่นแล้วก็อัดวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะคะ นี่เลย ไปดูเลยอ้าวเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเปรี้ยวเปรี้ยว มาชนท้ายซะแล้วนะคะ ก็คืออันนี้อยู่ทีมเดียวกันตอนนี้ ทีมของเราเหลือแค่2คนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ ประมาณว่าเพื่อนชวนว่าไปคันเดียวกันไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะมี ข้าศึกมาแล้ว เหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนของเราก็เก่งไม่เบานะคะเฮ้ยสองตัวนะคะสองตัวโอ้ยให้เพื่อนจัดไปเลยนะคะ เราไม่เก่งนะคะ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ จัดไปก่อนเพื่อนจัดไปก่อน ไหนมันอยู่ไหนส่องสิ เอ้ยมันแอบอยู่ข้างหลังนะแอบอยู่ข้างหลัง มือถือเขาอาจจะดีอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเล่นแบบ กากมากเลยนะคะ ไปดูกันว่า สองตัวนี้จะโดนจัดหรือเปล่านะคะ เพื่อนเบอร์หนึ่งของเราไปแล้วนะคะ ไปดูสิ เพื่อนเป็นไงเพื่อน เจอไหมเพื่อน โอ้ยเพื่อนจัดไปแล้วนะคะ เพื่อนจัดไปแล้ว นี่เน่นี่เน่นี่เน่โอ้โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราเก็บของเอง <laughs> ถนัดเก็บของนะคะถนัดเก็บของไม่ถนัดยิงนะคะ นะไหนมีอะไรบ้างไหนดูซิมีอะไรบ้าง พอมีอยู่พอมีอยู่ นี่ ไหนมีอะไรบ้างเพื่อน กระเป๋าเต็มนะคะ กระเป๋าเต็มเราต้องเอาของออกก่อนเราถึงจะเอาของเพิ่มได้นะคะมี sniper ด้วยเด้อ หรือว่าเราจะเล่น sniper ดี งั้น เอา sniper ดีกว่า เผื่อได้ยิงไกลโอ้โหมันมีเลเซอร์ให้ด้วย เก็บมาตอนไหนไม่รู้ นะ นี่เลือกของก่อนเลือกของก่อน เอาอะไรดีเอาอะไรดีเฮ้ยเหมือนมีคนยิงเหมือนมีคนยิงเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนนิดนึงเราชอบหลบเราชอบหลบสายหมอบสายหมอบ สายหมอบ สายหมอบเอาโดนอีกแล้วมันอยู่ฝั่งไหนโอ้ยเนาะ หลบฝั่งไหนก็โดน เอ้ยมันอยู่ข้างหน้าน่ะมันอยู่ข้างหน้า เห็นละเริ่มเห็นละมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่ตรง นั้น <laughs> คงท่านผู้ชมคงจะหมั่นไส้เอ้ยตัวนี้มันมาได้ไงเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่เน่ หาว่าเรากากเหรอหาว่าเรากาก มันแค่น็อกแล้วมันยังไม่ตาย เดี๋ยว ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน โอ้อะไรวะ แอบรอบอ่ะแอบรอบ นี่มันหายไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งหายไปไหน เอ๊ะมันอยู่ไหนนะออกไปจะโดนยิงหรือเปล่าเนี่ย ออกไปดูหน่อยเดียวเพื่อนอ้าวมาชุบเพื่อนนี่หัว เสร็จครับผมเสร็จไป2นะครับผมโอ้ยกระเป๋าก็เต็มแล้วเอาอะไรดี นี่ ไม่รู้จะเอาอะไรดีมันเยอะแยะไปหมดเลยกระเป๋าก็เต็มเนี่ยกระเป๋าสามมาเนี่ย โอ้ยวงก็จะมาแล้วโอ้ยวงก็จะมาแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ห่วงของเลย เอาออกเอาออกอะไรไม่จำกัดไม่สำคัญเอาออกอ้าววงมาแล้วครับผมตอนนี้เหลืออยู่43นะคะคู่ต่อสู้เลยในสนามเหลืออยู่43ดูเหมือนว่าจะวิ่งไม่ทันนะ กลับไปเอารถดีกว่าไหม กลับไปเอารถดีกว่า กลับไปเอารถดีกว่า โอ้ยวิ่งไกลขอรีนิดนึง จะได้ถึงไวๆนี่ไงถึงแล้วไป เติมเลือดก่อนนิดนึงเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันนี่ไปพร้อมแล้วไปเลย โอ้ยเลือดกะสิเบิดพี่น้องเอ้ยเอาเติมเลือดอีกจักหน่อยก่อนค่อยไปจวดต่อเนาะเฮาเป้าหมายของเฮาก็คือสิไปหาเบอร์หนึ่งเด้อค่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคอยมาแล้วฟ้าวขึ้นเลยฟ้าวขึ้นเลยมาไวมาไวขึ้นขึ้นขึ้น ไปเฮาไปจวดกันโอ้ยน่ะ เลือดกะสิเบิดเอาเติมเลือดก่อนเด้อเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ไปจวดกันเลยเฮากันเลยไป let's go ก่อนที่เฮาจะออกไปลุยเฮาก็ต้องเติมเลือดกันก่อนนะเพื่อนเนาะ เติมเลือดเติมเลือดไวๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆเลยเฮาสิพาไปแล้วไป จวดกัน รู้สึกว่าสิมีศัตรูอยู่ข้างหน้า นี่ แท้ๆเลยล่ะได้ขอซูมเบิ่งก่อนจักหน่อยมันอยู่หม้องนั้นบ่เอ๊ะมันอยู่หม้องนั้น มันอยู่หม้องนั้นนั่นเด้เห็นแล้วมันอยู่หั่นมันอยู่หั่นสองโตสองโตจัดมันเพื่อนจัดมันเฮาบ่ถนัดปานใดจัดมันเพื่อนเอาสิมายิงสันบัดทีนี้ จัดมันเพื่อนจัดมัน โอ้ย บัดทีนี้วงก็มาข้าน้อยขอโตก่อน เฮาต้องอ้อมไปในจุดที่ปลอดภัยแหน่จักหน่อยเนาะ อ้าว ถืกยิงบัดทีนี้อ้อมอุตส่าห์อ้อมมาแล้ว โอ้ย เจ้าคือวอนแท้ บัดทีนี้เจ้าอยู่ไสล่ะ อยู่ไส เจ้าอยู่ไส เจ้าคือยิงข้อย เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ไส เอาเจ้าอยู่ไส เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันขับรถไปแล้ว มันขับรถไปแล้ว จัดมัน จัดมัน โอ้ เอามาอีกแล้ว นี่นอกบ่ นอกบ่ เออ เปรี้ยวมันบ่ จัดมัน ตับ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  นี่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 เรียบร้อย คิวที่ 11 ของเฮา bye bye ไปสู่สุคตินะจ๊ะ เพื่อนว่างได้เพื่อนเบอร์หนึ่งเพื่อน ตายบ่หรือบ่เพื่อน จัดโรเดอร์ตัว เฮาบ่ถนัดเฮาถนัดเติมเลือดอย่างเดียว <laughs> เบิ่งก่อนมันมีหยังให้อันนั้นให้เก็บบ้าง ถึงแม้ว่ากระเป๋าเฮามันสิเต็มไปแล้ว แต่เฮาก็อ้อมีคูณ6ด้วยนะจ๊ะ เออ เปลี่ยนปืนดีไหม พลาสติกหลายแท้ เอา ไปได้กันเบิด โอ้จักสิเอาหยังดีเอาคูณ6ใส่นี่ละอ่ะอันไหนบ่จำเป็นเอาออกไปเนาะ เอาออกไป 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 โอเค นั่นเดนั่นเดได้ยินเสียงฝั่งนั้นเฮาต้องฟ้าวไปเบิงไปเบิงกับเบอร์หนึ่งเข้าชาร์จไปก่อนเลยเพื่อนเฮาบ่ถนัดยิงตัวจัดไปเลย อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ อันไงมันอยู่นั่น นี่นี่ เห็นไปหัวแตกเลย บังอาจมาซ่ากับเฮาเนาะเพื่อนเนาะ จัดมันเลยเพื่อน ไปเฮาวงกับมาอีกแล้วพี่น้องแล่นอย่างเดียว บ่แล่นก็เติมเลือดในเกมนี้ เออ จัดไป 12 คิวนะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ในสนามคู่ต่อสู้เหลือแค่1คนเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้กินไก่กันแล้ว ข่อยก็ยังห่วงเก็บของคือเก่าทั้งที่คู่ต่อสู้เหลือแค่คนเดียวบ่รู้ว่าสิเก็บอีหยังกระดอกกระเดียบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้เฮาชนะอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เออ บ่อยากสิฝอยหลาย โทรศัพท์รุ่นนี้ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ แต่ว่าคนนี่เล่นบ่ปานใด เพราะว่าเล่นบ่ค่อยเป็น เนาะ ไปหาอีกคิวหนึ่งนี่เฮาชนะเลิศเลยเด้นี่ ไปเถาะโอ้ย เก็บแต่ของแม่ใหญ่อันนี้ พู้นเพื่อนออกไปแล้วพู้นไปเพื่อน เพื่อนไปก่อนเพื่อนก็จัดมันโลดเด้อเพื่อนเด้อ เออ เฮ้ย นั่นไงมันอยู่ฝั่งทางนั้น ตามเสียงไปเลย
We are number one.
และแล้วคิวสุดท้ายเพื่อนของเฮาก็จัดไป ฉลองแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาได้ number one เนาะ เฮาได้เป็น the winner ในเกมนี้ อะชึบชึบชึบ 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 เวอร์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  <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปบ้าๆบอๆของข้อย บายบายเด้อ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ